ครับสวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับกลับมาพบกับผมเป็นประจำเช่นเคยกับผมโค้ชตี๋ IT Review App ครับมาวันนี้ก็มีเทคนิคดีๆมาฝากท่านอีกเป็นประจำเช่นเคยครับดังที่เราได้ทราบสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 หรือโควิด -19 นะครับส่งผลให้ หน่วยงานทางการศึกษาหรือสถาบันทางการศึกษานี่เปลี่ยนรูปแบบการจัดการเรียนการสอนนะครับโดยเฉพาะการสอนในรูปแบบของออนไลน์ซึ่งถือว่าเป็นรูปแบบที่ได้รับความนิยมสูงสุดในช่วงนี้นะครับในช่วงของ การแพร่ระบาดของโควิด -19 ตรงนี้นะครับซึ่งก็จะมีการใช้ software หรือเครื่องมือที่หลากหลายในการจัดการเรียนการสอนก็จะมีหลากหลายตัวมาก ที่ผมจะลองแนะนำก็อย่างเช่นที่โรงเรียนที่ใช้ก็จะมี การใช้โปรแกรม Zoom นะครับในการจัดการเรียนการสอนนี่ก็สะดวกสบายมากนะครับ แล้วก็มีการใช้ ตัวโปรแกรม Google Classroom นะครับโดยการสอนผ่าน Google Meet นะครับแล้วก็อีกตัวนึงที่ผมจะแนะนำในวันนี้ก็คือการใช้โปรแกรม application Line ในการจัดการเรียนการสอนนะครับประเด็นก็อยู่ที่ว่า เวลาคุณครูเนี่ยนำเสนอตัวโปรแกรม PowerPoint ผ่านทางตัว Line เนี่ยทำไมเวลาคุณครูคลิกในเครื่องคุณครู ลักษณะของ F5 หรือ Preview แต่เครื่องนักเรียนมันไม่เปลี่ยนตามเนี่ยนักเรียนไม่เห็นหน้าจอเหมือนคุณครูเลย จะมีวิธีการแก้ปัญหานี้อย่างไรเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุดในการจัดการเรียนการสอนนะครับวันนี้ผมจะพาท่านไปทำความรู้จักในส่วนตรงนี้ไปพร้อมกันเชิญครับ ขออนุญาตปรับหน้าจอให้เล็กลงนะครับเพื่อให้เห็นมุมมองนะครับที่ชัดเจนเวลานำเสนอนะครับตรงนี้ผมใช้ Canva ในการนำเสนอนะครับก็ขออนุญาตซ่อนหน้าต่างนี้ไปก่อน ผมก็จะมี2ตัวที่เปิดซ้อนอยู่ข้างหลังตรงนี้นั่นคือในส่วนของตรงนี้ท่านที่ท่านเห็นฝั่งซ้ายจะเป็นตัวจำลองตัว smart phone สมมติว่าตรงนี้เป็นกลุ่มไลน์ของนักเรียนหรือเครื่องของนักเรียนในการเรียนการสอน ฝั่งนี้จะเป็นเครื่องของครูเวลาคุณครูสอนเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเครื่องนักเรียนจะเห็นหน้าจอเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้ผมจะพาท่านไปทำความรู้จักไปพร้อมกันนะครับ ผมจะขออนุญาตเปิดตัวโปรแกรม Line ขึ้นมาแล้วผมจะทำการเริ่มการสอนผ่านทาง Line โดยการมาคลิกที่ปุ่มตรงนี้ครับเป็นปุ่ม Meeting ครับเป็นคล้ายๆกับเป็นรูปกล้องวิดีโอนะครับกด1ครั้งเข้าไป รอสักครู่หนึ่งนะครับหน้าต่างโปรแกรม Line ก็จะแสดงขึ้นมาแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นโปรแกรมที่หรือลิงก์ที่ผมเคยสร้างไว้ก่อนหน้านี้นะครับเสร็จแล้วผมก็จะเริ่มทำการสร้างลิงก์ใหม่โดยการคลิกที่ Create Meeting นะครับลิงก์ใหม่ที่เราสร้างปุ๊บก็จะแสดงอยู่บนสุดอย่างนี้เสมอนะครับต่อจากนี้ให้ท่านคลิกที่ปุ่มคำว่า Copy Link จุดนี้นะครับ Copy Link แล้วนำลิงก์ที่เรา Copy ได้เมื่อสักครู่นี้ทำการวางนะครับวางลงไปที่ไหนครับวางลงไปในกลุ่ม Line หรือแชทที่เราต้องการที่จะสอนหรือที่เราต้องการให้ผู้เรียนเข้ามาเรียนกับเรา สมมุติว่าตรงนี้เป็นกลุ่ม Line ของนักเรียนก็แล้วกันนะครับผมดับเบิลคลิกขึ้นมา ผมจะทำการวางลงไปในกลุ่มนะครับดูนะครับว่าถ้าผมวางตรงนี้ปุ๊บลิงก์ตัวนั้นก็จะมาแสดงในเครื่องของนักเรียนฝั่งนี้ ผมจะทำการวางแล้วนะครับปุ๊บหน้า เสร็จแล้วผมก็กด enter 1ครั้งปุ๊บ ลิงก์ดังกล่าวก็จะแสดงลงไปที่เครื่องของนักเรียนแบบนี้นะครับ ในที่นี้ผมจะลองคลิกที่เครื่องของนักเรียนดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไร ผมก็คลิกหนึ่งครั้งที่เครื่องนักเรียนปุ๊บกดหนึ่งครั้งเข้าไป เสร็จแล้วผมก็คลิกที่ <coughs> เข้าร่วมแบบปิดกล้องนะครับ กดหนึ่งครั้ง แล้วคลิกที่ปุ่มตกลง เครื่องนักเรียนก็จะเห็นหน้าต่างขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ คราวนี้เครื่องของครูผมขออนุญาตปิดตรงนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ปิดหน้าจอนี้ไปก่อนนะครับ แล้วผมก็จะคลิกลิงก์ที่คุณครูส่งให้นักเรียนในหน้าต่างตรงนี้นะครับ กดหนึ่งครั้งเข้าไป รอสักครู่หนึ่งนะครับ โปรแกรม LINE ก็จะแสดงหน้าต่าง ที่เราจะทำการเรียนการสอนขึ้นมาให้เห็นหน้าจอประมาณนี้นะครับ นี่มาแล้วนะครับ หน้าต่างขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับ รอสักครู่หนึ่งก็จะเห็นภาพเราตรงนี้ ในที่นี้ผมจะทำการ stop camera ตรงนี้ปิดไปก่อนนะครับ ไม่เห็นภาพเราให้เห็นเฉพาะในส่วนตรงนี้นะครับ ที่เป็นกล้องที่ผมอัดนะครับคลิปในการสอนวันนี้ เสร็จแล้วให้ท่านคลิกที่ปุ่มจอยหรือปุ่มจอยตรงนี้นะครับ เพื่อทำการเข้าสู่นะครับการเรียนการสอนร่วมกันกับนักเรียน ในที่นี้ผมก็คลิกที่ปุ่มโอเค รอสักครู่หนึ่งนะครับ โปรแกรม LINE ก็จะแสดงหน้าต่างขึ้นมาให้เราเห็น นะครับ มาแล้วครับ นี่คือหน้าต่างโปรแกรม LINE ที่จะทำการเรียนการสอน ผมก็ทำการปิดไมค์ไปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ปิดไมค์ไปก่อนสักครู่หนึ่งเพื่อไม่ให้เสียงสะท้อนกัน ในระหว่างที่เราทำการเรียนการสอนนะครับ ได้เรียบร้อยแล้วครับ หน้าต่างเป็นแบบนี้นะครับ ต่อจากนี้ เมื่อเราทำการได้หน้าต่างแบบนี้เรียบร้อย ผมนำรูปภาพผมขึ้นมาไว้ส่วนมุมบนดีกว่านะครับ ให้ท่านมาคลิกที่ปุ่มแชร์ตรงนี้ครับ กดหนึ่งครั้งที่ปุ่มแชร์ แล้วเลื่อนเมาส์มาที่คำว่า share screen ตรงนี้ครับ กดลงไปหนึ่งครั้งที่ share screen ก็จะเห็นว่าณตอนนี้เรายังไม่มีโปรแกรม PowerPoint ที่เราจะนำเสนอขึ้นมาให้เราเห็นในส่วนตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ยังไม่มีนะครับ ถ้าเราคลิกที่ Desktop 1 ก็จะเป็นการโชว์ทุกอย่างในหน้าจอคุณครู เวลาที่คุณครูทำการสอนเนี่ย เวลามีการคลิกเมาส์นะครับ ไปเปิดไฟล์นั่นไฟล์นี่ในเครื่องเราผู้เรียนจะเห็นหมดเลยนะครับ แต่ทีนี้ผมยังไม่แชร์นะครับ เพราะว่าผมยังไม่ทำการเปิด PowerPoint ผมก็ปิดลงไปก่อนนะครับ แล้วผมก็กลับมาที่ PowerPoint ของผม อันนี้ผมก็ทำการปิดหน้าต่างแล้วก่อนนะครับ ผมก็กลับมาที่หน้าต่าง PowerPoint ของผม ผมขอกลับปรับเป็นโหมดปกติก่อนนะครับ สักครู่หนึ่ง นะครับ ให้เห็นเป็นโหมดปกติในหน้าจอของเรา สักครู่หนึ่งนะครับ โหมดปกติของเราก็กลับมาแล้ว ผมก็คลิกปรับให้เป็นโหมดปกติก่อนนะครับ ในเครื่องเรา สักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวกลับมาอธิบายกันใหม่ในส่วนตรงนี้นะครับเรียบร้อยแล้วครับ เราได้โปรแกรม PowerPoint ในเครื่องเราไปที่เรียบร้อยนะครับ คราวนี้เรากลับมาที่หน้าจอของ LINE ของเราอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ผมจะทำการ share screen ก็คือแชร์เอา PowerPoint เมื่อสักครู่นี้ ไปทำการแสดงหรือนำเสนอในหน้าจอนักเรียน ผมก็คลิกที่ปุ่มเดิมครับ แล้วคลิกที่ Your Screen กดหนึ่งครั้งเข้าไปที่ Your Screen นะครับ คราวนี้ PowerPoint ผมมาแล้วครับ ส่วนตรงนี้นะครับ PowerPoint มาแล้วครับ ในส่วนตรงนี้ ผมคลิกที่ PowerPoint หนึ่งครั้ง แล้วคลิกที่ปุ่มแชร์ จะสังเกตว่าเครื่องนักเรียนฝั่งนี้ก็เปลี่ยนตามนะครับนี่เปลี่ยนตามผมคลิกที่สไลด์ที่2ครับขออนุญาตนะครับสไลด์นี้เป็นสไลด์ของ วิชาวิทยาการคำนวณนะครับเป็นของบริษัทอักษรเจริญทัศน์ครับซึ่ง ให้ความอนุเคราะห์ในการนำมาใช้ในการสอนของนักเรียนทั้งประเทศในส่วนตรงนี้ครับขออนุญาตใช้สไลด์ท่าน ในการนำเสนอข้อมูลนะครับผมคลิกที่สไลด์ที่2ปุ๊บเครื่องนักเรียนก็จะเปลี่ยนตามแบบนี้ครับคลิกที่สไลด์ที่3ปุ๊บ เครื่องนักเรียนก็จะเปลี่ยนตามนะครับประเด็นของวันนี้อยู่ที่ว่าเวลาที่คุณครูทำการกดปุ่ม F5 หรือคลิกที่ปุ่ม From Beginning เนี่ยดูนะครับปุ๊บเนี่ย เครื่องคุณครูทำการแสดงข้อมูลเต็มหน้าจอแต่ดูว่าเครื่องนักเรียนตรงนี้นะครับกลับไม่แสดงเต็มหน้าจอเหมือนคุณครู และไม่มีสไลด์อะไรที่จะทำการแสดงตรงนี้ได้เลยนะครับตรงนี้นะฮะ คุณครูลองไปสไลด์ที่2เครื่องคุณครูปุ๊บสไลด์ในฝั่งนักเรียนก็ไม่เปลี่ยนตามอ้าวนะครับไปที่สไลด์ที่3คุณครูเครื่องนักเรียนก็ไม่เปลี่ยนตามนะครับแล้วอย่างนี้เวลาเราบรรยายนักเรียนจะเห็นมุมมองไปกับเราได้อย่างไรผมขออนุญาตที่จะทำการ stop การ sharing ตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อที่จะทำการกลับมาปรับหน้าจอของตัว PowerPoint ในเครื่องเรานะครับว่าจะต้องปรับใน PowerPoint ในเครื่องเราอย่างไรนะครับให้เครื่องนักเรียนเห็นไปพร้อมกันหรือเหมือนกันกับเรา ในที่นี้ให้ท่านมาทำการปรับโดยการคลิกที่ Slide Show แท็บนี้นะครับที่แท็บ Slide Show เสร็จแล้วเลื่อนเมาส์ลงมาที่นะครับ Set up Slide Show ตรงนี้นะครับกดหนึ่งครั้งนะครับผมขออนุญาตซูมตรงนี้ให้ใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับปุ๊บนี่ เดิมทีนะครับโหมดปกติจะอยู่ที่ Present by a speaker นะครับหรือเป็น full screen ให้ท่านเลื่อนมาปรับใหม่ที่คำว่า Browse by an individual นะครับหรือให้ปรับในมุมมองของการแสดงแบบ Windows หรือเป็นหน้าต่างนะครับ ปรับเลือกตรงนี้เสร็จปุ๊บท่านก็คลิกที่ปุ่มโอเคจุดนี้นะครับกดที่ปุ่มโอเคเรียบร้อยนะครับผมก็จะกลับลงมาหน้าจอเดิม คราวนี้ท่านลองมาคลิกที่นะครับ F5 หรือที่เริ่มนำเสนอภาพนิ่งหรือมาคลิกที่ From Beginning ตรงนี้นะครับมีค่าหรือความหมายเดียวกันผมก็คลิกหนึ่งครั้งที่สไลด์นี้ปุ๊บ เราก็จะเห็นสไลด์ของเรานะครับเป็นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วคราวนี้ผมจะกลับมาที่โปรแกรม Line ของผมนะครับแล้วผมก็จะมาทำการคลิกที่ Share Screen แล้วก็ไปที่ Share Screen อีกครั้งหนึ่ง ในส่วนตรงนี้ผมก็ไปเลือกโหมด PowerPoint ครับตรงนี้นะครับกดที่ PowerPoint ตรงนี้นะฮะกดหนึ่งครั้งแล้วเลือกที่ปุ่มแชร์ดูนะครับเครื่องนักเรียนเป็นอย่างไรเรียบร้อยครับ เครื่องนักเรียนก็จะเห็นเหมือนกันกับเราในหน้าต่างนี้นะครับนะผมลองไปสไลด์ที่2ครับในเครื่องเราปุ๊บเครื่องนักเรียนก็จะเห็นเปลี่ยนไปตามเหมือนกันกับเราในส่วนตรงนี้นะครับนี่ในเครื่องเราแบบนี้เป็นแบบนี้นะครับไปสไลด์ที่3ครับปุ๊บเดี๋ยวนะครับแป๊บนึง ไปสไลด์ที่ 3 ครับปุ๊บตรงนี้นะฮะกด 1 ครั้งไปสไลด์ที่ 3 เครื่องนักเรียนก็จะเปลี่ยนตามนะครับอันนี้ก็แสดงว่าเวลาที่เราบรรยายในหน้าจอ PowerPoint ของเราเด็กนักเรียนที่เห็นในฝั่ง smart phone ของเขาก็จะปรับเปลี่ยนข้อมูลเป็นไปตามสไลด์ที่เราบรรยายนะครับเห็นเหมือนกันนะครับอันนี้ในมุมมองของผู้เรียนนะครับอันนี้เหมือนกันนะครับในมุมมองผู้เรียนกับตรงนี้ในเครื่อง smart phone ของผู้เรียนก็เห็นในมุมมองเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถหรือแสดงว่าเวลาเราปรับตรงนี้ผู้เรียนเห็นสไลด์ตรงกันกับเราเป็นที่เรียบร้อยไปลองดูสไลด์อื่นๆดูต่อไปก็จะเห็นเหมือนกันนะครับผมคลิกที่สไลด์ต่อไปนะครับในส่วนนี้ เวลาที่ครูบรรยายหรืออธิบายไปผู้เรียนก็จะเห็นสไลด์ตามไปด้วยกันกับคุณครูหน้าจอแบบนี้นะครับ เราลองกลับมาดูในโหมดของมุมมองเค้าโครงครับนี่เราอยากเลื่อนสไลด์ไหนครับสมมติว่าผมไปสไลด์เกือบสุดท้าย เลือกสไลด์เสร็จปุ๊บผมก็คลิกที่นำเสนอสไลด์นี้นะครับปุ๊บนี่นะฮะ ผู้เรียนก็จะเห็นสไลด์ที่เราทำการเปลี่ยนนะครับ ตรงกันกับหน้าจอของเราแบบนี้เป็นที่เรียบร้อยครับ ก็แสดงว่าในสิ่งที่เราทำการนำเสนอนั้นนักเรียนก็เห็นตรงกันกับเราผมขออนุญาตหยุดการแชร์ หน้าจอตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อกลับมาในหน้าจอไลน์ของเรานะครับ ในส่วนตรงนี้เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยในการนำเสนอข้อมูลว่าทำอย่างไรนะครับเวลาที่เรานำเสนอโปรแกรม PowerPoint ผ่านทางไลน์เรานะครับแล้วหน้าจอนักเรียนนั้นไม่เห็นนะครับเหมือนกับเราวันนี้ผมก็ได้พาท่านมาทำความรู้จักแล้วก็เรียนรู้วิธีการปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลง สไลด์ให้มันเป็นไปตามที่เราต้องการผู้เรียนกับเราเห็นตรงกันนะครับหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับนักเรียนแล้วก็คุณครูผู้สอนนะครับขอให้นำคลิปหรือความรู้ที่ผมได้นำเสนอในวันนี้ ไปใช้ในการจัดการศึกษาให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุดในการจัดการเรียนการสอนนะครับหากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากกดติดตามกดปุ่ม Subscribe หรือปุ่มแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการพัฒนาคลิปในส่วนต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาท่านไปก่อนเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ